สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ก็ มาสวนน้อยยามค่ำจ้าเพื่อนๆจ้า มื้อนี้ก็ว่าจะมาเอาอั่น หัวไชเท้าสีแดง ไปเฮ็ดกับข้าวจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวเลือกต้นที่ บ่ค่อยใหญ่เนี่ยจ้าแล้วก็เอาจะเอาหัวไชเท้าสีขาวทรงเรียวๆนี่จ้า เก็บไปเฮ็ดกับข้าวเลยจ้าเพื่อนๆแล้วก็จะเหลือไว้ประมาณ ต้นใดที่เบิ่งสมบูรณ์เนาะจ้า ก็จะเอาไว้เฮ็ด เมล็ดพันธุ์จ้าเพื่อนๆเดี๋ยวจะลองถอนไปกินก่อนจ้า หัวไชเท้าสีขาว ทรงเรียวๆเนาะจ้ะเนาะ กับ หัวไชเท้าสีแดงจ้า เอาไว้จัก สามต้นก็ได้เอาไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์จ้าเพื่อนๆนี่ก็มายามค่ำจ้า พูนผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ ให้อั่น ดูแลผักอยู่ฝั่งพู้นจ้ะเห็นบ่พู้น จ้า ผักก็อยู่ในมุ้งนี่แหละจ้าเพื่อนๆ ผักก็อยู่ในมุ้งนี่แหละ อันนี้จะเป็นต้น ถั่วลันเตาที่สุได้ ตัดใบที่เสียออกให้เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ก็ บ่ทันได้มีหยังเปลี่ยนแปลงดอกจ้า นี่ ตัดออกให้เพิ่นเพราะว่า ถ้าเพิ่นอันนี้เพิ่นก็จะลามไปเรื่อยๆจ้าเพื่อนๆถ้าเสียก็เสียต้นเดียวเสียก็เสียไปนำกันหมด เป็นเชื้อราคือใดพู้นเนาะ นี่จ้าเพื่อนๆ ต้นอันนี้ก็จะเอาไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์โอ้ยเบิ่งแหน่งามงามเกิดขึ้นเอง เนาะ เป็นตาแซ่บอยู่เดี๋ยว ใหญ่จักหน่อยนี่มาลีมาลีใบข้างๆเพิ่นเนี่ยออกไปกินจ้าเพื่อนๆนี่จ้าต้นถั่วลันเตาบ่ค่อยงามปีนี้ เบิ่งแหน่เหี่ยวหมดเหี่ยว สิตายบ่น้อนี่เนาะเบิ่งแหน่เพื่อนๆเบิ่งแหน่เห็นบ่ บ่เป็นหยังดอกจ้า เดี๋ยวเราปลูกใหม่อยู่บ้านย่านี่งามจ้าเพื่อนๆอยู่บ้านย่านี่งามอยู่ เพิ่นบ่ค่อยอันนี้ดอก เบิ่งแหน่ ตรงนี้ก็จะมีอั่น ผักอิหยังเกาะผักสลัด มาเกิดอยู่นี่อีกก็มีจ้า เดี๋ยวก่อนเด้อ ถอนหญ้าให้เพิ่นนำ มื้อนี้ก็บ่ได้อั่น อันนี้หลายสุก็แวะแวะมายามค่ำๆเลิกงานจ้า แวะมาเบิ่งผัก ห่วงเพิ่นคือเก่าห่วงผัก ต้นหญ้าเด้อจ้าเพื่อนๆนี่แหม หญ้านี่กิน กินฉุนๆเดะนี่ คือผักนี่แหละ แต่ว่าหั้นบ่แม่นผักเป็นหญ้า จักหญ้าอิหยังบุ จ้ะ เบิ่งแหน่ เดี๋ยวส่วน ท่านได้มีเวลาได้มาอัปเดตผักต่างๆที่ อันเอียงก็เอาเมล็ดเพิ่งลงปลูกนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ โอ้ นี่ อันได้ยินเสียงเพิ่นก่อสร้างอยู่เนาะจ้ะเนาะ เสียงดังต้องแต้งต้องแต้งอยู่ นี่จ้ะ ก็โอ้ มายามค่ำๆ นี่เบิ่ง ดอก กะหล่ำ เจดีย์เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวให้เพิ่นใหญ่จักหน่อยก่อนก็จะได้ ตัดไปเฮ็ดกับข้าวแล้วล่ะจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ จะถอนเอาอัน ใดดีเนาะ เอาต้นใดดีเนาะหัวผักกาด เอาต้นนี้บ่เนาะเห็นไหม นี่เนาะจ้ะเนาะเอาบ่ เอาต้นนี้แหละ กับจะเอาไปเอา หัวผักกาดสีแดงหัวไชเท้าสีแดงญี่ปุ่นเนาะ ผักก็อยู่ในมุงเลยจ้ะเพื่อนๆ ท่านได้มาอัปเดตอีหยังดอก เอาเดี๋ยวไปเบิ่งมุมนู้นก่อนเนาะ อันนี้จะเป็น หัวไชเท้าสีขาว ทรงกลมที่ว่าสุได้เอาอัน เปลือกส้มเนี่ยจ้ะ ไปเฮ็ดเป็นปุ๋ยให้เพิ่นเดี๋ยวเปิดเบิ่งก่อนเนาะจักหน่อยก่อนเนาะ นี่จ้ะเพื่อนๆ มาสวนยามค่ำแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวมาถอนหัวไชเท้าสีแดงกันเนาะจ้ะเนาะเอาต้นนี้บ่เนาะ เอาต้นนี้เนาะ มา เอาหัวหนึ่ง เอ้ย โอ้หัวใหญ่อยู่ดีนี่ นี่จ้ะเพื่อนๆ ที่เหลือก็จะเอาไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์จ้ะนี่จ้ะ หัวไชเท้าสีแดงจ้า เดี๋ยวเอาอันนี้ตรงนี้ไปนี่ก่อนเนาะ นี่นี่นี่ ไว้ก่อน เดี๋ยว เอาสีขาว เอาต้นใดดีเนาะ เอาต้นนี้บ่เนาะนี่ เนาะ เอาต้นใหญ่ๆเนี่ยเพื่อนเพื่อนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หามุมก่อน เอาเอาต้นนี้แหละ ตัว นี่จ้ะเพื่อนเพื่อนเอ้ยนี่โอ้ได้หัวใหญ่อยู่ดีเบิ่งนะ เอ้ย เพื่อนเพื่อนจ้า เบิ่งนะเบิ่งนะ นี่เห็นบ่ ได้หัวไชเท้าสีแดงกับสีขาวเลยจ้าเพื่อนๆ หัวใหญ่อยู่เนาะเบิ่งนะ นี่จ้า ถอนเร็วไปบ่คือจั่งใดบ่เป็นหยังดอกเนาะนี่จ้าเพื่อนๆ จะเป็นหัวไชเท้าสีขาวจ้า หัวไชเท้าสีแดง ถอนไปกินไปเพื่อนๆโอ้หัวใหญ่อยู่นี่ก็ได้เนาะ นี่จ้า นี่จะเพื่อนๆหลังจากที่เฮาได้ให้ปุ๋ยแล้วก็เอา นี่จะเปลือกส้มเนาะมาเฮ็ดเป็น ปุ๋ยให้เพิ่นนี่ สังเกตเบิ่งใบเพิ่นก็จะ นี่จ้ะเพื่อน ใบเพิ่นเป็นลายอยู่เด้เนาะเบิ่งแหน่ ใบเพิ่มขึ้นแล้วก็ มี หัวขึ้นเป็นหัวขึ้นมาอยู่จ้ะรูปร่างขึ้นมาเป็นหัวอยู่ ใบหลายอยู่จ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ เบิ่งแหน่หัวนั้นก็บ่ค่อยงามดอกเนาะสุว่าบ่เป็นหยังดอก นี่จ้ะ ก็มาอัปเดตหลังจากที่ว่าเฮาให้ปุ๋ยเพิ่นไปเนาะจ้ะเนาะเบิ่งแหน่ เบิ่งหัวนี่บ่ค่อยงามเนาะจ้ะเพื่อนๆแต่บ่เป็นหยังดอก เนี่ยเพิ่นโผล่ดินขึ้นมาจั่งซี้นะจ้ะเพื่อนๆ เพิ่นถูกอากาศเพิ่นก็สิบ่ค่อยแข็งแรงเนาะจ้ะเนาะ ต้องให้ เพิ่นอยู่ในดินจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ใบงามอยู่เนาะเบิ่งแหน่ใบกินได้เด้อจ้ะเพื่อนๆใบเพิ่นกินได้ งามขึ้นมาอยู่จ้าหลังจากที่เราให้ปุ๋ยขี้ไก่ แล้วก็เอาเปลือกส้มนี่เนาะ มาเฮ็ดเป็นปุ๋ยให้เพิ่นจ้าเห็นบ่ยังเห็นเปลือกส้มอยู่ นี่จ้ะ จ้าเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้ามื้อนี้ก็มาอัปเดต ไอ้ หัวไชเท้าสีขาวทรงกลม ที่เราได้เอาเปลือกส้มมาเฮ็ดเป็นปุ๋ยให้เพิ่น นี่จ้ะเพิ่นก็ได้งามขึ้นมาอยู่จ้าอาจจะบ่ เบิ่งบ่แข็งแรงปานใดแต่ว่าก็ดีดีกว่างวดก่อนอยู่เนาะจ้ะเนาะ ที่ว่าใบเพิ่นเหลืองๆนะจ้าจ้าคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้าเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมคลิปค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ